นี่วิธีผูกเปที่ถูกต้องนะครับ เอานั่ง นั่งลงห้วยนั่งเปห้วยนั่งเปไม่ใช่นั่งพื้นโอ้ย ผมจะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือเปลของผมนะครับกำลังจะเก็บของหยุดหน่วยนะครับ มาดูการหยุดหน่วยนะครับ มียุทธวิธียังไงนะครับ ผมจะแอบดูพี่ๆเขานะครับ อันนี้ก็คือหมอผีนะครับ ดูผูกเปลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปว่าให้อยู่นะครับ ดูครับ <laughs> โอ้ยถ่ายไม่ทันโอ้ยเห็นไหมพี่ ดูนะครับ ดูนะ เดี๋ยวผมจะครับดู ผมมีอะไรจะไปแนะนำแกนะครับ แกยังยิ้มเฉยอยู่นะ ไปไปดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมีอ่าการแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่เพชรก่อนเลยนะครับ ดูครับมาดูมาดูเลย อ่ะมาดูนะครับ มาดู มาดู <laughs> วันนี้นะครับนะผมก็สอนก็บอกหลายครั้งแล้วนะครับนะการที่อยู่ป่านะครับ บางทีอ่าเรื่องบางเรื่องเราก็ต้องบอกกล่าวกันนะครับ มาดูเลยนะครับ อันนี้วิธีผูกเปลนะครับ ผูกเปลนี่ถูกลักษณะอยู่แล้วนะครับนะถูกนะวิธีการนอนก็ถูกนะครับ ต้องใส่เสื้อเกราะแล้วก็นั่งพักผ่อนนะครับ ถึงเวลาปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวค่อยไปนะแต่วิธีที่ผิดนะครับ ผมมองเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับ มาดูนะพี่ลุกขึ้นมาดูดินะนี่นะครับ การผูกเชือกเปนะครับนะร้อยล้านพันแปดวิธีที่เขาสอนกันอยู่นะครับ ในโซเชียลในโลกออนไลน์หรือว่าใน YouTube ในแพลตฟอร์มต่างๆเขาก็สอนอยู่นะมาดูนี่ใกล้ๆเลยพี่มาดูนะครับ เวลาการแกะนะอ่าสมมุติว่าพี่แกะเอาดึงดิเห็นไหมมันก็ติดใช่ไหมมันก็จะมีขั้นอีกนะเขาก็บอกเขาก็สอนอยู่วิธีผูกเปของทหารนะครับ นี่มาดู นี่นะครับ นี่การผูกเปลนะครับ นี่ เอาเจ้ามาเยอะพี่ไปยังมันมาเบิ่งนี่ผูกเปลนี่จับสองเส้นมาแบบนี้ เออนี่ มาดูใกล้ๆนี่ นี่ไขว้กันมาไขว้กันมาแบบนี้เขาก็บอกก็สอนไขว้มานี่เส้นนี้อยู่ล่างนะครับ เอาขึ้นบนมา เอาขึ้นบนมานะครับ แล้วก็ดึงจากอ่าสองเส้นกีบ แล้วก็อ่ามาใส่ระหว่างกลางตรงนี้ นี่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 เห็นไหมเห็นไหมนี่ แล้วก็ดึงดึงแล้วก็ลูดนะครับ นี่ลูดนะเอาลูดนั่ง เห็นไหมปกติ เอาลองพี่ดึงดูดิ ดึง เห็นไหมปล่อย อ่ะ นี่ เสร็จแล้ว โอ้ย นี่วิธีผูกเปที่ถูกต้องนะครับ เอานั่ง นั่งลงห้วยนั่งเปห้วย นั่งเปไม่ใช่นั่งพื้นโอ้ย มานี่สิบอกอีกอย่างหนึ่งนี่อีกหนึ่งอย่างนะ อ่ะมามามานี่ อาวุธปืนนะห่างจากมือเจ้าบอเอาเจ้าไปนั่งเบิ้งอ่ะลองนั่งเปลนั่งเปลอ่ะสมมุติว่ามีเหตุการณ์เอาเจ้านอนลงเบิ้ง เขามีเหตุการณ์ปึ้งปึ้งปึ้งแต่พี่จะยิบปืนตรงไหนเอา
ถึงตัว
ถึงไหม
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงเราก็เอาอาวุธปืนนี่มาไว้ใกล้ๆหรือตรงนี้ตรงนี้ถ้ามันไม่เห็นนี่วิธีอีกวิธีหนึ่งจับไว้ อ่ะเดี๋ยว วิธีอีกวิธีหนึ่งเด้อเดี๋ยวไปตัดไม้มาหนึ่งอัน นี่ นี่มาเบิ้ง ไปวันมาพี่ นี่นะครับอีกวิธีหนึ่งที่ลักษณะที่เราไม่ต้องเอาปืนไว้ไกลมือเรานะครับเวลามีเหตุคว้าปืนมันจะได้ทันทันทันทีครับจะได้หยิบทันนะครับนี่หนึ่งไม้ อ่ะตอกลงไป เห็นไหมอ่ะนี่ อ่ะเห็นไหมเวลาพี่นอนดูดิ อ่ายื่นมือมาหาปืนถึงไหมนั่นไงแค่นั้นก็จบอันนี้คือการเตรียมพร้อมและความปลอดภัยของเราเวลาเราพักหน่วยหรือพักชุดเด้อโอเค เห็นปะครับนี่ นี่ก็คือเป็นการแนะนำนะครับไม่ได้เป็นการสอนนะครับเป็นการแนะนำ ยังมีอีกนะครับนะยังมีอีกเดี๋ยวไปดูพี่วันกันนะครับบางทีอ่าเข้ามาดูพี่เพชรเมื่อกี้นะครับผมมีแนะนำพี่วันอีกนะครับไปไปดูมามา นี่มาดูของพี่วันนะครับเวลาพักหน่วยนะครับหยุดหน่วยนะ จะว่าเจ้าให้ถูกมันบอกครับบางทีอาจจะผิดเล็กน้อยอันนี้คือการอ่าไม่ได้เป็นการสอนนะครับเป็นการบอกหรือแนะนำนิดเดียวนะครับนี่ถูกต้องอยู่ครับนี่ ที่มันผิดนี่มาดูพี่ เห็นไหม
ผิดมองได้อีก
ผิดตัวนี่ปูดปุ่มอยู่นี่เบื้องแน่นี่เจ้าสิดึงจะได้ล่ะนี่
บ่
ดึงจะได้ดึงยังไงก็ไม่ออกนี่
บ่
เขาก็บอกอยู่ว่าให้ผูกเป้ไอ้โบ้นั้นก็ยังสอนอยู่เลยเขาก็สอนอยู่ทำไมไม่จำกันเลยนี่
โอ้ใส่ใส่ผูกไปได้เบิ่งแหน่
นี่ จับมาแบบนี้
อ่า
คัดมาแบบนี้
อ๋อ
เห็นบ่เออ
แม่นแม่นเอาว่า
ข้ามมาตรงนี้แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ดึงเส้นนี้ขึ้นเห็นบ่นี่ดึงขึ้นแค่นั้นนี่นี่นี่
อ่า
อ่าดึงแล้วก็ ดึงเข้าไปนี่ดึงเข้าไป แค่นั้นเสร็จนี่ เห็นบ่นี่เสร็จเวลาดึงออกเจ้าลองดึงเบิ้งบัดนี่เอาเจ้ามาดึงเองเอา อ่าเห็นบ่ออกง่ายบ่บัด้นี่
อ่าโอ ง่าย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 
เอาเจ้านั่งไปนั่งอีกมีอีกสูตรหนึ่งที่เจ้าผิดอยู่ เอาไปนั่ง นั่งเจ มาพี่ นี่มาดูอีก ผูกเปลก็อีกวิธีหนึ่งนี่นี่นี่วิธีอีกวิธีหนึ่งคือผูกเปลสูงเกินไปนะครับผูกเปลสูงเกินไปเวลาจะม้วนโตลงนี่มันเจ็บอาจจะมีตอไม้หรือจะมีอิหยังกระซังแต่เวลาลักษณะที่เอาปืนมาไว้กับตัวนี่ถูกแล้วนะแต่ลักษณะการผูกเปลคือสูงให้มันต่ำกว่านี้นะเวลาเราตกเปลนะมันจะได้เจ็บมากนะเอาเจ้าลองม้วนตัวบางทีล่ะ
อ๋อ ห่วย
มันสูง
ลุงเจ็บแล้วเนาะ
สูงเจ็บ แต่ถ้าผูกต่ำๆเอาขอใช้เต่าต่ำๆ อืม เอาเลื่อนลงอีก อ่า อ่านี่ ก็แค่เรามานั่งพักเหนื่อยหายเหนื่อยเราก็ไปทำงานนะครับ การตัวนี้ก็สำคัญนะครับ การผูกเปหรือว่าอ่าการที่ เราจะอยู่อ่าที่ตั้งชั่วคราวนะครับนะสำคัญเหมือนกันเวลาการผูกเปเวลาการตั้งปืนนะครับ อาวุธปืนห่างตัวเราหรือเปล่านะครับ มันสำคัญหมดนะครับอ่ะเอาเห็นบ่ กลับมานั่งเบิ้งบัดนี้ อืม เอาลองนั่งอ่านี่ นี่คือลักษณะการผูกเปนะครับนะรับรวงพรางด้วยนะครับ เพราะว่าต้นไม้มันสูง เราผูกเปต่ำมันก็จะมองไม่เห็นนะเวลาอยู่ในป่านะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีการซุ่มยิงต่างๆนะครับ มันก็จะยิงมาไม่ถูกไม่เห็นเรานะครับ เวลาเรานอนไป มันต่ำแล้วมันถูกแล้วนะครับ ต่ำถูกสูงเจ็บนะครับ ต่ำไม่เจ็บนะเวลาเราม้วนตัวลงนะ ม้วนตัวลงจากเปล มันก็ไม่ได้เจ็บกับตัวเรานะครับ ม้วนตัวลงปุ๊บก็เข้าหากันบัง นะอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ ถูกต้องแล้วนะครับนะการผูกเปต่ำนะครับ การผูกเประยะการ แกะเปนะครับ เร็ว เข้าใจแล้วบอกวันนี้เข้าใจแล้วนะเอามาลองดึงเปลดูสิมาดึงเชือกเปลดู
โอเค เข้าใจแล้วครับ
เอา ลองดึงดูมันง่ายไหม โอ้ยเจ้าสปีดึงอย่างตัวนั้น
เอาดึงตัวไหนก็บอกดึงเนาะ
พี่
บอกโอ้
พี่ดึงเชือกตัวนี้ โอ้ย
เอามาดึง
วัดยังมา โอ้
โอ
ยเอ้
แบบนี้เนี่ยบอกเออ
อการนั่นน่ะ ตายตายตายไปสิ
มาดึงเนาะ
หนีก่อน
โอ้ยนี่บอกว่า
อันนี้ก็เป็นยุทธวิธีนะครับเล็กๆน้อยๆที่เราอย่ามองข้ามนะครับ เรามองข้ามไม่ได้นะครับ เรื่องพวกนี้มันอาจจะเป็นอ่าสิ่งที่มันง่ายหรือว่าอ่าเราอย่าไปชอบความสบายนะครับปลูกสูงให้ลมพัดแบบนี้นะครับ อันตรายอาจจะมีการซุ่มยิงนะครับปลูกต่ำๆนะครับเหมือนของผม นะครับปลูกต่ำไว้อาวุธปืนอยู่ใกล้ๆตัวนะครับ เราจะหาต้นไม้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้นไม้ไม่มีตรงนี้เราก็เอาไม้งามนะครับ มาค้ำเหมือนที่ผมทำให้พี่เพชรนะครับ การผูกเปนะครับ เราก็กระตุกครั้งเดียวนะครับ ก็เสร็จเลยนะครับ นี่การอ่าการเอาชีวิตรอดในป่านะครับ นี่ ต้นไม้ที่อ่าผมหานะครับนะ ภูมิประเทศที่หาก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เวลาพักนะครับ ผมจะหาต้นไม้ที่มันใหญ่ๆนะครับ ไว้เป็นการบังเรานะครับ เกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินนะครับ อะไรต่างๆ เราก็จะหาต้นไม้ที่มันเป็นการบังได้นะครับสำหรับผมนะครับ ผมจะหาต้นไม้อยู่เสมอ ไม่งั้นก็อ่านี่ ไม่งั้นผมจะหาจอมปลวกนะครับ นี่จอมปลวกนะครับ แต่การที่ยุทธวิธีต่างๆนะครับ ในการที่เราปลูกเปนั่งนะครับ ผมจะปลูกต่ำๆนะครับ อยู่ใกล้อาวุธปืนนะครับนะเวลา อ่ามีเหตุจะได้ทันท่วงทีนะครับ นี่การที่เราอยู่ในภูมิประเทศนะครับภูมิประเทศที่เป็นจริงนะครับนะเราต้องอยู่ในความที่เราต้องรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องที่เราอยู่ในการดำรงชีพในป่าในการเอาตัวรอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานปฏิบัติงานต่างๆนะครับ เราต้องเราขอบสักนิดหนึ่งนะครับนะเป็นการที่ดีนะครับในความปลอดภัยนะครับนะครับ เหมือนพี่เพชรก็เป็นลักษณะที่ถูกต้องนะครับนะนี่อย่างนี้ก็เป็นลักษณะที่ถูกต้องแล้วนะครับผูกเปต่ำนะครับหาที่วางปืนนะครับได้หยิบง่ายนะแล้วก็กันบังนะครับ ต้นไม้ใหญ่ถูกต้องแล้วนะครับนี่ นะ อ่ะนะครับเป็นลักษณะที่การที่เราอยู่ดำรงอาชีพในป่าหรือว่าการเอาตัวรอดต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เป็นการสอนนะครับ เป็นการที่บอกนะครับ บางทีเห็นผิดหูผิดตานะครับ เราก็บอกได้นะครับ บอกพี่เขานะครับนะปัจจุบันมานี้ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว นะ โอเคนะครับนะหลังจากนี้ก็อ่า อย่าลืมกดอ่าถูกใจให้ด้วยนะครับนะการสอนยุทธวิธีเล็กๆน้อยๆนะครับนะน้องๆก็เอาไปใช้นะครับนำไปใช้ได้นะครับ เป็นยุทธวิธีที่อ่าเป็นการสอนนะครับ การที่เราอยู่ในป่าการที่เราลาดตระเวนต่างๆนะครับนะที่ทุกอย่างจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้จะไม่มีการสอนในตำรานะครับ เป็นการสอนด้วยอ่าประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ประสบการณ์ที่ได้รับมานะครับ ประสบการณ์ที่อ่าต่างๆนะครับ บางทีก็เหมือนพี่ๆเขาก็มีประสบการณ์อีกด้านหนึ่งนะครับ ในด้านการเอาตัวรอดนะก็มีหลายประสบการณ์นะครับ บางทีผมก็เรียนรู้จากพี่ๆเขานะครับนะบางทีเรื่องบางเรื่องผมก็นำมาบอกพี่ๆเขาเหมือนกันนะครับ ก็แลกเปลี่ยน การความเป็นอยู่นะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับนะก็ถือว่าวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามเอานะครับพี่เพชรหมอผีแล้วก็พี่วันนะครับหนึ่งในใจคุณนะครับ ก็ขอถือโอกาสนะครับนะลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครดูจนจบก็ขอขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ คลิปหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ หรือเป็นอาถรรพ์หรือการผจญภัยการเอาชีวิตรอดต่างๆนะครับ มาเล่ามา นำมาชมนะครับ มาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ชมกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีแม่
สวัสดีครับ
เออ โอเค